วันนี้เราจะมาลองกินไก่ทอดกล่อง ดูว่ามันจะกรอบปะ ไก่ทอดแซ่บมีผงปรุงรสด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว กล่องมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันต้องเวฟด้วยนะ เฮ้ยมันก็หอมนะ มันเข้าไมโครเวฟแต่ว่ามันไม่ได้ทอดจริงอะ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยเปล่า ตอนนี้คือร้อน ถ้าจับเนี่ยคือมันนิ่มๆ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันกรอบหรือเปล่าครับ ก่อนที่เราจะกินนะครับ เราก็ต้องมาราด ผงของมันก่อน แกะไงว่า มันจะมีให้ฉีกอยู่ มันบอกว่าเป็นรสแซ่บ นี่ โอ้ มันก็น่าจะเป็นผง กลิ่นเปรี้ยวตีจมูกเลยว่ะ น่าจะเป็นผงวิงแซบเนี่ยแหละ อย่างนี้มันก็กินอะไรแบบนี้ได้แหละ แล้วเราก็มาคลุกคลุกคลุกมัน โรยให้เสร็จ โรยให้เสร็จ โรยไป โรยไป โรยให้หมดทุกชิ้น เราก็จะมาเริ่มกินชิ้นแรกเลยนะครับผม จากที่โรย ดูว่าจะกรอบอร่อยไหม ลองดู หนึ่ง สอง สาม มันก็กรอบนะ แต่ไม่กรอบมาก ผงวิงแซบอร่อยอ่ะ อร่อย กรอบเว้ย มันไม่ได้แบบแป้งกรอบแบบกรอบแบบกรุบๆเลย มันก็คือกรอบแบบ ธรรมดา ก็โอเคผมว่าไก่ทอดของเซเว่นเนี่ย ที่เป็นโรยผงแซ่บเนี่ย ผมว่าก็อร่อยประมาณหนึ่งนะ ราคาก็อาจจะแพงนิดนึง สำหรับคนหาซื้อไก่ทอดไม่ได้ก็ตามแบบชนบทอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูอีกแจ่มเลยเหมือนกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ